มาถึงคิวทำแล้วครับ เรารื้อแล้ว <coughs> ตั้งแต่ตอนอยู่กับเจ้าของเลยนะครับ มันก็เลยเป็นสภาพนี้มันก็เลยไม่เป็นใบนะครับ ก็ไม่เป็นไร เราต้องการรื้อฝาข้างให้กับเจ้าของเห็นครับ เพราะเรากลัวเรื่องของการเสื่อมของฝาข้างในพวกกลไกพวกนี้ครับ เราไม่รู้ว่ามันยังไงคือ เราก็จะมีวิธีแกะของเราแบบของเราอะเนาะ เราจะแกะให้ พี่เขาดูเจ้าของหมวกเขาดูเพื่อป้องกันปัญหาหลาย ๆ อย่างครับ บางทีมันคุยกันทีหลังมันคุยกันลำบาก เพราะฉะนั้นเราดูไปพร้อม ๆ กัน แต่เคสนั้นคือจบแล้วสวยนะครับ มาตอนนี้เราขอ rigid เกี่ยวกับ Haga Black/Red ใบนี้ครับ ใบนี้นะครับ เจ้าของเอาหมวกมาลื้อที่เราเสร็จกลับไปบ้าน แล้วตัดสินใจว่าจะทำโปรแกรมอะไรนะครับ ในโปรแกรมที่เขาเลือกคือ Full Detailing Full Detailing มันจะมีการ PCS 3 step เนาะ ใบนี้เราทำออกมาเราทำ Full Detailing จบเนี่ย แล้ว มันค่อนข้างที่จะให้เอฟเฟกสีที่มันเกิดขึ้นก็คือสีเหลือบสีเอฟเฟกนะที่รู้จักกันนะเนาะมันเหลือบชัดขึ้นนะครับ แล้วชิ้นงานไม่บาง มันชัดมันชัดมาก มันจะชัดโอ้นี่ยังไม่เห็นนี่อย่างเงี้ยยังไม่เห็น แต่มันก็ยังพอมีให้เราเห็นอยู่นะครับ ต้องทำจบก่อนถึงจะเห็นว่ามันออกมาแบบไหน สวยแบบไหนนะครับ งั้น rigid ก่อนดีกว่านะครับ พูดเยอะไปโทษทีครับ มาใบนี้เป็นหมวก 5960 นะครับ แล้วเป็น RR5 เป็นโมเดลที่ น่าสะสมนะครับ เป็นโมเดลที่น่าเก็บนะครับ เพราะฉะนั้นนวมหัวจะต้องอยู่ที่โอเค ML ใช่ ขนาดป้ายพับยังรู้เลยว่าตรงไซส์นะครับ เราลื้อออกมาแล้วก็มาดูพร้อมๆ แก ตรงนี้ก็จะมีแบบอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย มันจะมีอย่างเงี้ย ใช่ไหมทีนี้มันจะไม่ค่อยกระชับ หนังตัวนี้มันนี่ไปใช่ไหมอ่ะ เดี๋ยวดูอันนี้ อันนี้คือเราทำโปรแกรม Fitting Plus ให้กับลูกค้า อ่ะ อันนี้คือส่วนที่แก้ไข ส่วนที่แก้ไขหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ เห็นไหมว่ามันจะไม่ห้อยฮะเห็นว่ามันไม่ห้อยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม มันจะไม่ห้อยเห็นไหม เพราะว่าตรงนี้ครับ เดิมเดิมตรงนี้มันจะเป็นชิ้นเหมือนหนัง ก็คือหนัง จะพูดว่าหนังยังไงดีอ่ะมันเป็นหนังแล้วมันเสื่อมอย่างเงี้ยมันก็จะลอกๆมาครับ โอเค แต่ยังใช้งานได้นะครับ ไม่100%แต่ผ่านครับผม โอเค มานวมคอนะครับ นวมคอสวยครับ สวยเลยนะครับ ในส่วนพวกนี้ก็โอเคโอเคโอเคครับ ไปครับผ่านครับ โอเค มา ปอกของนวมแก้มนะครับ มีการย้วยนะครับ ปอกของนวมแก้มอย่างนี้นะครับ โทษทีอีกรอบ อันนี้เป็นปอก RR5 นะครับ อันนี้เป็นปอก RR4 เนี่ยครับ ปอก R4 มันย้วยอย่างเงี้ยก็คือ จัดได้หมดนะครับ อันนี้คือซ่อมมาแล้วนะครับ เป็นของใบนั้นนะครับ อ่ะซ่อมที่ยางนะครับ ไม่ยากนะครับ ไม่ยาก ไม่ต้องไปเปลี่ยนใหม่นะครับ ถ้าผ้ามันยังใช้ได้อยู่ไม่ต้องไปเปลี่ยนใหม่ครับ อ่ะ อันนี้ไม่เกี่ยวโทษที อ่ะ อันนี้ครับ ตัวนี้ผมให้ไม่ผ่านนะครับเพราะว่าเราเคยเห็นของที่สมบูรณ์มาแล้วนะครับแต่ทีนี้ถ้าในการเปลี่ยนเนี่ยมันก็จะต้องเปลี่ยนทั้งชุดอย่างเงี้ยซึ่งมันเป็นเรื่องใหญ่ครับมันเรื่องใหญ่เกินไปมันเป็นการซ่อมได้ตัวนี้ผมให้ไม่ผ่านนะครับโอเคแต่ต้องซักนะครับและ มาดูที่นวมแก้มหูมันฝุ่นมันเก็บดีเหลือเกินนะ <laughs> ฝุ่นเก็บเยอะนะครับไม่ใช่ดีนะโทษทีนะ โอเค30 มิลครับผม30 มิลเนี่ย มันไม่ได้เป็นนวมของไซส์ M นะ ดูความหนาดิโทษนะเทียบกับนิ้วโป้งโอ้โหมันหนาแบบ2นิ้วโป้งเนาะเห็นเนาะคือมันหนาไปสำหรับไซส์ M นะแต่น่าจะเป็นความกระชับที่เจ้าของเขาเลือกมานะครับเราไม่ได้บอกว่าคุณต้องเปลี่ยนนะอันเนี้ยโอเค ปลอกสายรัดคางนะครับตัวนี้ไม่ต้องบอกเลยไม่ผ่านครับผมเพราะว่าในส่วนนี้ครับมันเป็นส่วนที่ไม่ผ่านมันไม่มีความกระชับนะผมแค่ rigid เฉยๆนะครับแต่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนเป็นอีกเรื่องนึงสำหรับเจ้าของหมวกนะครับผม rigid เฉยๆนะ มันไม่มีความ เนี่ยดูตรงนี้ดิเห็นไหมมันเป็นทรงกับตรงนี้มันยุ่ยเห็นไหมอ่ะโอเคเปรียบเทียบให้เห็นครับโอเคไม่ผ่านแต่ก็ต้องซักครับผม mouth guard ครับผมหมวกใบนี้อายุมี10 ปีครับ mouth guard ผ่านครับผม Air Wing ครับผ่านครับ แรม ไม่ใช่ช่องลมตรงกลางครับผ่านครับ กลไกนะครับเรารื้อออกมานะครับ ไม่ได้มีข้อบกพร่องใดๆนะครับหัวน็อตสวย2ตัวและอีก2ตัวสวยครับผม โอเคครับผมโอเคครับผมผ่านครับผมนะฝาข้างเราดูกับเจ้าของไปแล้วนะครับตัวล็อกตัวนี้กับตัวล็อกตัวนี้โอเคอยู่ครบครับผมอยู่ครบครับผมอ่ะมาตัวนี้ผ่านครับผม มา แล้วก็ visor ครับ visor เดิมโรงงานครับผม ตัวนี้ผ่านครับ มาแล้วก็ ตึ๊ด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 ที่ตัวหมวกหลักใหญ่ใจความของหมวกกันน็อกนะครับ สวยๆนะครับตัวนี้ผ่านครับผม ไม่มีข้อบกพร่องนะครับแรมนะครับทั้งสองฝั่งนะครับ สวยๆครับผมมีแต่มีร้าวไหมไม่มีนะครับ ขา ดีครับยังแข็งยังให้ตัวดีอยู่นะครับหมวก มีความสีค่อนข้างเข้มนะครับสีแทบ ซีดลงไปนิดเดียวครับ มันนิดเดียวนิดเดียวไม่เยอะนะครับแล้วก็สวยๆครับป๊อกแป๊กนะครับมีข้างนี้ที่รู้สึกว่ามัน ไม่เด้งไม่ดีดนะครับแต่ข้างนี้ เด้งนิดหน่อยนะครับตัวกลาง ไม่อยากฝืนนะครับ ตัวกลาง ตัวกลาง เด้งอยู่นะครับแต่ว่าผมไม่กล้ากดลงไปนะครับมันไม่เหมาะนะครับมันต้องอยู่ใน องศาที่มัน curve เหมือนหมวกกันน็อกอย่างนี้มันถึงจะกดได้ครับไม่งั้นเดี๋ยวหักนะครับเดี๋ยวหักคาคลิป <laughs> โอเคขอบยางครับ สวยครับ ปากหน่อยซิดูซิปากดีไหมปากดีไหมลูกปากดีไหมโอ้ยปากแข็งนะเนี่ยเราอะทำไมปากแข็งอย่างเงี้ย โอเคปากสมบูรณ์ครับ ปากสมบูรณ์ไม่มีเพเยอนะครับ เดี๋ยวขอดูในนี้หน่อยนะครับ โอเคตรงนี้หนังมันก็ลอกหน่อยหนังตัวนี้เป็นตัวเคลือบครับผม หมวกใครติดบลูทูธมาแล้วเนี่ยนะครับ โอเค5960ครับผมสวยๆครับกับ shell ของ Haga Black/Red นะครับมีตรงนี้นิดหน่อยนะครับ scratch ไม่ใช่ scratch ก็เป็นแบบ กระเทาะเพาะโดนหินแหละดูออกอย่างนี้แหละ เนี่ยแค่จุดนี้ จุดนี้นิดๆหน่อยๆอ่าฮะ เอ๊ะเหมือนเคยแต้มไหมเนี่ย โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวอย่างนี้ เดี๋ยวเราจะทำการแต้ม หลังจาก PCS เสร็จนะครับเดี๋ยวเราแต้มดูก่อนนะครับแล้วก็ส่งให้เจ้าของดูก่อนว่าโอเคไหมถ้าแต้มแล้วไม่โอเคครับก็ ลบออกปาดออกนะครับก่อนจะลงเซรามิกต้องแต้มก่อนนะครับหมวกสีค่อนข้างเข้มนะสีเดิมโรงงานนะมันสดอ่ะมันสดดำเป็นดำนะครับเอฟเฟกต์ยังไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่แดงเป็นแดงใช่ไหมครับดูดินะครับ ถ้ามี metallic นี่เฟี้ยวเลยโอเคครับผมงั้นเดี๋ยวเราไป clean up กันเลยครับ มา ปรับผิวกัน ครับมันจะอะไรนักหนาก็แค่หมวกกันน็อกใบหนึ่งเนาะ มันจะอะไรนักหนาเนาะผมก็ไม่รู้เหมือนกันอะไรนักหนาเนี่ยมันเยอะไปหมดเลย สาเหตุที่จะต้องเยอะครับ <coughs> เพราะว่าการปรับผิวครับมันจะมีเคมีที่เป็นความต่างตัวแปร ตัวแปรของเคมีนะครับ มันก็คือฟองน้ำขัด นะครับ ในการขัดนะครับนี่คืออุปกรณ์ทุกๆอย่างที่เราใช้จริงนะครับโรงงานจริงในทุกๆครั้งนะครับเครื่องขัดก็จะเป็น LHR 75E นะครับของ Lupes นะครับ Lupes i b Nano ครับผมแล้วก็จะเป็น เครื่องขัดสายอ่อนนะครับของ Mini Police Max Shine นะครับตัวนี้ ค่อนข้างเด็ดนะครับให้เหลี่ยมพวกนี้ เงากลับมาเงาครับ แล้วก็ เคมีที่ใช้ในโปรแกรมนี้นะครับก็จะเป็น โซเน็ก2ตัวแล้วก็ ลูเปส2ตัวครับผมทีนี้เคมีพวกนี้ครับ มันคือ base เนาะเราจะ base ที่ตัวนี้มันเป็นเคมีที่ low dust ครับมา low dust หมายความว่า เขาจะมีผงขัด น้อยนะครับผงขัดมันจะมีน้อยมากนะครับ ชิ้นงานมันจะไม่เปื้อนใดๆนะครับอ่ะ ทีนี้มันจะมีการ test spot นะครับแล้วก็ไปถึงที่ calibrate ว่าเราจะใช้ใบขัดอะไรนะครับเราเคยทำจบไปแบบ เอฟเฟกแบบ ชัดๆเลยอะเอฟเฟกที่ชัดมากครับฉ่ำๆชัดๆนี่ตอนนี้ยังไม่ชัดครับ แต่ยังไม่ชัดจะยังไม่อะไรทั้งนั้นนะครับตอนนี้นะเรากำลังลงมือขัดครับการ calibrate ของเราก็จะเริ่มจาก 0406 ครับมาที่ตัวของฟองน้ำกลางของลูเปสก่อนนะครับแล้วก็จะไป แบบ ไปตัวนี้ไปตัวนี้หรือไปตัวนี้คือยังไม่รู้เราต้องลองดูก่อนนะครับลองดูว่าอะไรที่มันเหมาะนะครับ ฟองน้ำของลูเปสเนี่ย อันนี้ไม่ใช่นะฟองน้ำของลูเปสเนี่ย มันจะเป็นฟองน้ำที่เขาจะเรียกว่าไงดีมันออกแบบมาเพื่อเครื่องขัดของลูเปสอ่ะ มันจึงทำให้ เครื่องขัดนะครับพอเวลาเราลงงานอ่ะมันเบาพอมันเบาเนี่ย มันทำให้เราไปสร้างสรรค์ชิ้นงานได้โดยที่มันไม่กินแรงคนที่กำลังทำเนี่ยมันจะทำให้ของอ่ะมันสวยใสขึ้นมาได้ง่ายนะครับมันนิดเดียวมันกินกันนิดเดียวจริงๆแต่น้อยแต่มากอ่ะ มันนิดเดียวแต่มากอ่ะ จะพูดยังไงดีอ่ะโอเคครับ ผ้าที่ใช้ครับมันก็ต้องแยกใช้เนาะเพราะว่ายาขัดมันมีหลายตัวนะ หยาบกลางละเอียดแค่นั้นนะครับเราก็จะไม่มีผ้าเบอร์4เรามีแค่ผ้าเบอร์3แต่ต้องแยกสีนะครับเพื่อความไม่งงในการทำงานเท่านั้นนะครับ นวมเราลื้อไปซักแล้วนะครับตอนนี้ฝนมันตกด้วยก็คือรอแห้งมันหลายวันหน่อยครับไม่มีการเร่งไม่มีการตากแดดนะครับแล้วก็จะไม่ให้อับด้วยนะครับ อ่ะโอเค สังเกตดีๆนะว่าวันนี้เราเตรียมตัวนี้มา4ตัวเลย ที่เตรียมมา4ตัวเพราะว่ามันเป็นการ calibrate เนาะเรายังไม่รู้ว่าแบบไหนดีนะครับ ใบที่แล้วทำก่อนหน้านี้เดือนนี้ทำจบไปใบนี้เป็นใบที่4ของเดือนนี้สำหรับ Haga Black Red นะครับ พอจบออกไปอะครับ มันเป็นระหว่างทางที่ทำไม่เหมือนกันแต่ปลายทางมันคือตรงกันเพราะฉะนั้นเราต้อง calibrate ใหม่ทั้งหมดครับมันจึงเป็นอะไรที่เสถียรกว่านะครับโอเคมีความต่างอีกนะ4ตัวนี้มันมีความต่างอีกนะครับมันก็จะมี ด้านหลังนี้มันจะเป็นฟองน้ำที่แข็งหน่อยนะครับแต่ขนแกะมันจะเป็นขนแกะแบบนี้นะครับอันนี้จะเป็นฟองน้ำที่นิ่มนี่แบบบางเลยระบางและนิ่มเลยขนแกะก็จะเป็นแบบนี้นะครับอันนี้ฟองน้ำของขนแกะของลูเปสเลยนะครับตัวนี้แข็งเหมือนกันแต่ขนแกะจะเป็นขนเตี้ยนะครับ ตัวนี้ทีเด็ดเป็น medium ครับ medium ทั้งหมดนะครับ medium ทั้งชิ้นฟูฟูนิ่มๆแต่โคตรดีนะครับนี่แหละช่วยสร้างในเรื่องของสีเอฟเฟกต์ได้นะครับตัวเล็ก ก็เหมือนกันนะครับ อ่ะโอเคแล้วก็ Mini Purist ของ Max Shine เนี่ยตัวนี้ครับฟองน้ำเนี่ย เดือยของฟองน้ำคืออยู่ตรงนี้เลยนะเนี่ย พอเวลามันเข้ากับชิ้นงานไปมันจะแคบเหลือแค่นี้ก็ได้นะ เดี๋ยวลองสังเกตดูนะในคลิปอะ ลองสังเกตดูมันจะแคบอย่างนี้ก็ได้เนาะ มันค่อนข้างเนียนเกลี้ยงนะครับแล้วก็รอบตัวนี้ผมจะเปิดแบบโหเปิดเยอะอะเปิดกี่รอบวะเนี่ย 4,000 5,000 รอบอะ คือต้องการเข้าถึงแล้วกระชับที่สุดจะไม่ขัดนานนะครับแล้วด้วยความที่สายเขาเป็นสายต่อยาวๆอย่างเงี้ยมันจึงทำให้ แรงมันถดถอยอะแรงมันถดถอยแล้วกันนะเราไม่รู้จะพูดยังไงดีก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวดูตามขั้นตอนที่เราทำให้ดูแล้วกันครับโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปค่อยๆ calibrate ก่อน มา condition ดีๆอย่างนี้ก็ต้อง keep ไว้ด้วยเซรามิกอันดับโลกครับผม อ่าฮะอ่าฮะ เอฟเฟกต์มันต้องชัดแบบนี้แหละนะครับ ก่อนที่เราจะลงเซรามิกนะครับ ลงเซรามิกเพื่อ stop เขาไว้นะครับ ใน condition ที่ดีๆแบบนี้ครับผม โอเค รอบแรกก็จะเป็น Carpolite ครับ รอบ2นะครับก็จะเป็น Crystal Serum Light นะครับ แล้วรอบ 3 ก็เช่นกันครับ แต่ต้องทิ้งระยะห่างครับ ประมาณ 8 ชั่วโมงครับ เซตดีสุดนะครับไฟบาย30ครับจะทำหน้าที่อยู่บน Voicer ครับผม โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มลงกันเลยดีกว่า เพราะมันต้องใช้เวลาเยอะครับ นะครับ Carpolite นะครับ จะเรื่องของสีจริงๆ เสร็จจบพร้อมส่งมอบครับผม ช่วงนี้งานของเรานะครับก็จะพอดีพอดีวันจนถึงปลายเดือนเลยนะครับ วันนี้ที่ถ่ายคลิปคือวันที่ 22 นะครับ ตอนนี้เราทำวันละประมาณ 2 ใบนะครับ มันเป็น scope ที่กำลังสวยกำลังดีนะครับ ไม่บางจนเกินไปและไม่แน่นจนเกินไปนะครับ แต่บางใบถ้าบางใบที่มี metallic เยอะๆนะครับ อย่างนั้นต้องทำวันละใบครับ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะต้องปรับผิวเยอะนะครับ แล้วก็ดูนี่นะ เอฟเฟกต์สีนะครับ มันค่อนข้างที่จะชัดนะครับ ด้านบนมันจะออกเป็นเทาอมเขียวนะครับ พอ ก็จะเป็นประมาณนี้เป็นเทาอมม่วงเฉยนะครับต้องขอบคุณ การทำของฝรั่งคนนั้นที่ทำให้ผมนะครับ เข้าใจ ในระดับหนึ่งนะครับ เข้าใจ ในการทำสีเอฟเฟกต์ นะครับให้มันมีเอฟเฟกต์ที่ค่อนข้างชัดขึ้นนะครับมองเห็นได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วชิ้นงานไม่บาง นะครับ จะประมาณนี้นะครับส่งมาเลยครับ Haga Black Red เนี่ย บอกเลยตอนนี้กลายเป็นเหมือนของโปรดอ่ะ มันทำจบออกมาแล้วดูดิ มันเป็นเอฟเฟกต์ที่มันชัดอ่ะ มันชัดมันให้อารมณ์ อะไรที่เป็นสีที่ผมชอบเรียกว่าสีเหลือบอ่ะจริงๆมันคือเอฟเฟกต์อะครับผมก็เรียกไม่ถูกตอนแรกนะคือเรียกไม่ถูกนะ ดูดิดูดิอ่ะคุณดูตรงนี้ดิ คือชอบมาก ชอบมากครับแล้วก็โมเดล RR5 อะนะจะมี rainbow อยู่รูปเล็กๆอยู่ข้างหลังรู้สึกโอ้โห หมวกมันดูมีอะไรแบบเยอะแยะเลยเนาะครับใบนี้นะครับ ลองแต้มสีนะครับแต้มสีดูนะครับแล้วก็ส่งให้เจ้าของดูเจ้าของไม่โอเคครับเก็บเดิมๆอย่างนี้ดีกว่าผมก็ว่าอย่างนั้นแหละนะครับเพราะแต้มมันดูตลกมันดูตลกจริงสีมันมีความหนาที่ไม่เท่ากันนะครับพอเรามองปุ๊บมันดูสะดุดกว่านี้อีกอะนะครับก็ครับเก็บสภาพไว้แบบนี้คือโคตรดีนะครับ ภายในนะครับใบนี้เข้ามาทำโปรแกรม Full Detailing เนาะภายในอะครับเราก็ ทำ รื้อล้างซักนะครับโอโซนสปาเรียบร้อยนะครับสำหรับงานภายในนะแล้วก็ภายในมันใบนี้ไม่ได้มีข้อบกพร่องอะไรแบบเยอะแยะมันก็มีการเก่าตามสภาพเท่านั้นครับ เล็กๆน้อยๆนะครับปลอกสายรัดคางถ้านั่นก็เปลี่ยนถ้านั่นก็เปลี่ยนไปผมจำได้ว่าปลอกสายรัดคางตอนรีจีนเมื่อกี้ประกอบก็เห็นอยู่ว่ามันก็จะมีขุยๆดำๆมันก็จะมาติดที่ภายในอะไรเงี้ยฮะก็พยายามขูดๆออกเหลือส่วนที่จำเป็นไว้นะครับ เหลี่ยมคมล่องลึกนะครับ มันกลับมาแบบโอ้โคตรชัด ชัดมากนะครับ แล้วที่สำคัญเลยต้อง สีเอฟเฟกต์เนี่ยสำคัญมาก นะครับ หมวกสีเอฟเฟกต์ที่สวยๆแบบนี้มันมีไม่กี่ลายมีไม่กี่ใบจริงๆนะครับ แล้วดูเหลี่ยมนี้ดูความหนานะครับ three layer กับเซรามิกอะเนาะมันก็จะให้อารมณ์หนาอย่างเงี้ยนะครับต่อให้คุณไปใช้งานมานะครับคุณ หลังจากนี้คุณใช้งานได้เต็มที่เลยนะครับ 6 เดือนคุณนำกลับมา เดี๋ยวผมดูแลให้นะครับ ดูแลให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะ ยกเว้นเสียว่า พี่จะบอกว่าพี่ขอ coat ใหม่เอา coat ใหม่ก็จ่ายตังค์ใหม่ก็แค่นั้นครับ แต่ส่วนใหญ่อะครับ พอเวลามันมีรอยมามีอะไรมาผมปรับผิวเสร็จนะครับ หลังการปรับผิวอะครับ แน่นอนครับเซรามิกมันก็ออกไป ผมก็ coat ให้อีกนะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ เราดูแลกันยาวๆครับ อีกปี 2 ปีนะครับ แล้วแต่โปรแกรมนะ แล้วก็ใบเนี้ย ต่อให้ผมจะรู้วิธีทำแค่ไหนก็แล้วแต่นะครับ ในทุกๆใบทุกๆลายเลย แต่เรากำลังพูดถึง scope ของ Haga Black Red นะครับ ต่อให้มาอีกใบหนึ่งมันก็อาจจะทำโดยการเรียบเรียงขั้นตอนหรือการ calibrate ไม่เหมือนกัน เพราะว่า condition ของแต่ละใบครับไม่เหมือนกันนะครับ Haga Black Red นะครับ มันแทบจะไม่มี มือหนึ่งและมันมามันก็จะเป็นมือสองบางใบตรงนี้ซีดนะครับ แต่ใบนี้นะพอแกะออกมานะ ซีดแบบนิดเดียวนิดแบบ โคตรน้อยอ่ะคือแบบถ้าไม่สังเกตจริงๆก็จะไม่เห็นคือซีดแบบซีดน้อยมากครับ แล้วก็ condition เดิมๆมาก็คือจะมีแค่รอยหินดีดที่เห็นแค่นั้นครับ แต่เรื่องของสีเรื่องของคุณภาพสีคือยังดีอยู่นะครับ ขาวเป็นขาวครับดำเป็นดำครับ แดงเป็นแดงครับ ใบเนี้ย สวยมาก คือเดิมๆมาก็สวยอยู่แล้วนะครับ แล้วก็พอได้ทำโปรแกรมนี้ไปก็ จบสวยแน่นอนนะครับ แล้วก็ดูเอฟเฟกต์โหโคตรชอบชอบมากชอบมาก ชอบในตรงที่เป็นเอฟเฟกต์ครับ เหมือน Winterless GP4 นะครับ ชอบมากชอบจริงๆ ครับ มาขออุ้มหน่อย อุ๊ยสักครู่ครับ อ๋อ ที่มัน เป็นฝ้าเมื่อกี้นี้มันเป็นจาก trim ครับ trim เนี่ยเราใช้ลง ขอบยางรอบหมวกนะครับ มันก็จะอารมณ์ประมาณนี้ ประมาณนี้ ครับ ทีนี้มันก็มาเลอะหมวกเมื่อกี้โทษทีเห็นนะ อันนี้ นี่คือเซรามิก pure ๆนะ ไม่ผ่าน top coat เลยนะเนี่ย ไม่ผ่าน top coat เลยครับ เราให้คุณดูกับเซรามิก pure ๆนะครับ แล้วเดี๋ยวก่อนส่งกลับครับ เราก็จะลงเป็นถ้าใบนี้นะ ต้องเป็น Ultimate Wax ครับ เพราะว่ามันให้เรื่องของสีสันนะครับ ที่ตัวหมวกหลังจากลงเฮเซรามิกเสร็จแล้วเนี่ย มันมี hydrophobic ในตัวแล้วนะครับ มันก็จะลื่นๆแล้วแหละนะครับ สวยครับ จบสวยๆนะครับ งั้นเจ้า Haga Black Red ใบนี้ผมปิดจอไว้เพียงเท่านี้ครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ